สวัสดีค่ะ นางสาววรัมพร นวศิริ Section สอง จะมาสาธิตวิธีการใช้ Mwtered dose inhaler ค่ะ อันนี้นะคะคือ Mwtered dose inhaler โดยวิธีการใช้เราจะเริ่มจากการที่ตั้งหลอด เอ่อพ่นยาในแนวตั้ง เปิดฝาออก และเขย่าให้เอ่อเขย่าในแนวตั้ง สามถึงสี่ ครั้ง หลังจากนั้น ให้หายใจออกทางปากออกให้สุด และในวิธีการเตรียมพร้อมสูดจะมี สอง วิธีให้เลือกนะคะ วิธีแรกคือ เอาริมฝีปากอมรอบปากพ่นยาพ่นให้สนิทและเอนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยในลักษณะนี้นะคะ และในวิธีที่สองคือให้ริมฝีปากห่างจากหลอดยาพ่นปากยาพ่นประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร และเอนหลัง เล็กน้อยในลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะมีข้อดีคือจะมียาตกค้างในช่องปากน้อยกว่า หลังจากนั้นกดหนึ่งครั้งพร้อมสูดลึกๆช้าๆ ให้สนิท กั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหลังจากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปากและจมูกช้าๆ ดังลักษณะนี้ และในกรณีที่ต้องการพ่นในครั้งถัดไปให้เว้นระยะห่างจากครั้งถัดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เอ้ย หนึ่งถึงสอง นาที หลังใช้เสร็จควรทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้งในลักษณะนี้ หลังจากนั้นปิดฝา และ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรที่จะกลั้วปากและลำคอ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในช่องปากและปากแห้งคออาการปากแห้งคอแห้งค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในกรณีที่ต้องการพ่นยาสูดพ่นสองชนิด ให้มีการสูดพ่นยาขยายหลอดลมก่อน และเว้นระยะห่าง ห้า นาที แล้วค่อยสูดพ่นยาสเตียรอยด์ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็คือถ้าหากผู้ป่วยมีเสมหะ ให้กำจัดเสมหะในลำคอก่อน แล้วถึงค่อยมีการสูดพ่นค่ะ แล้วต่ออีกคำแนะนำหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าหากมีกรณีลืม ลืม เอ่อ ลืมพ่นยา ให้ เอ่อ พ่นยาในขณะที่นึกได้ แล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าระยะเวลาที่โดสที่นึกได้ใกล้เคียงกับโดสที่ต้องได้รับ ให้ เอ่อ พ่นโดสเดียวเลยค่ะ ไม่ต้อง เพิ่มเป็นสองเท่า